สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เอาของฉันคืนมา หยิบของจากโบราณสถานกลับบ้าน เจอดีจนต้องเอามาคืน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดเรื่องราวความลี้ลับจากสถานที่โบราณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หรือสถานที่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพในประเทศไทยค่ะ มักจะมาปรากฏให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ อย่างที่เคยเป็นข่าวกันนะคะ เป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วแอบหยิบดินกลับบ้านเป็นของที่ระลึก แต่ก็ต้องรีบส่งไปรษณีย์กลับมาคืน เพราะคาดว่าน่าจะเจอกับเรื่องลี้ลับค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเหล่าคนมือดีที่ไปเที่ยวสถานที่ดังกล่าว แล้วแอบหยิบสิ่งของติดไม้ติดมือกลับบ้าน ต้องประสบพบเจอกับสิ่งลี้ลับอะไรกันบ้าง ซึ่งก็ต้องบอกกันก่อนนะคะ ว่าเรื่องราวเหล่านี้นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ เมื่อเพจ Facebook อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ได้โพสต์ข้อความว่าได้รับพัสดุชิ้นหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของนักท่องเที่ยว ส่งกระปุกดิน พร้อมข้อความฝากถึงเจ้าหน้าที่ โดยข้อความดังกล่าวระบุว่า รบกวนฝากคืนดินที่ปราสาทหลังที่กำลังบูรณะด้วยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ซึ่งใต้โพสต์ก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าว พร้อมกับมีบางคอมเมนต์เล่าด้วยว่า บอกเลย หยิบไปแบบนี้เจอดีแน่นอน คนพื้นที่จะรู้ดีว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน บางคนก็บอกว่า 20 กว่าปีที่แล้ว ญาติจากนครปฐมมาเที่ยว ได้หยิบหินคล้ายๆพระกลับไปด้วย สุดท้ายต้องเอากลับมาไว้ที่เดิม พร้อมกับมีคอมเมนต์ระบุว่า ชื่นชมได้ แต่อย่าหยิบกลับมา ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะยังไม่ปรากฏแน่ชัด ว่าเหตุใดนักท่องเที่ยวรายดังกล่าว ถึงต้องส่งดินกลับมาคืน แต่จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านนั้น คาดว่าคนที่เอาสิ่งของเช่น ดินหรือหินที่เขาพนมรุ้งไป มักจะเก็บไปฝันเป็นเรื่องราวต่างๆ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะยังไม่ปรากฏแน่ชัดว่าเหตุใดนักท่องเที่ยวรายดังกล่าว ถึงต้องส่งดินกลับคืนมา แต่จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านนั้น คาดว่าคนที่เอาสิ่งของเช่น ดินหรือหินที่เขาพนมรุ้งไป มักจะเก็บไปฝันเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเขาพนมรุ้ง จนต้องส่งกลับคืนดังกล่าว เรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่บ้านกู่ศิลาขันธ์จังหวัดนครราชสีมา เมื่อมีคนเดินทางมาท่องเที่ยว ชมปรางกู่ศิลาขันธ์แต่กลับมีมือดีนำก้อนหินจำนวน 4-5 ก้อนกลับไปด้วย สำหรับสถานที่แห่งนี้ในสมัยโบราณเชื่อกันว่าน่าจะใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของคนในสมัยโบราณ ยุคพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ผู้สร้างปราสาทหินพิมาย เชื่อว่าคนนำก้อนหินกลับบ้านไปนั้นได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆอย่างเช่นเจ็บป่วยและโดนตามหลอกหลอนทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขจึงได้แอบนำก้อนหินทั้งหมดมาวางไว้ดังเดิม มาต่อกันที่เรื่องราวสุดท้ายนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสถานที่แห่งนี้นั้นไม่ใช่โบราณสถาน แต่เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ โดยเป็นเรื่องราวลี้ลับที่เล่าจากชาวบ้าน หมู่2 ตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ภายในป่าช้าโคกกลัน โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจอมปลวกเจดีย์5ยอดที่ใกล้ๆกันนั้น ได้พบจอมปลวกกุมารไอ้ไข่ ซึ่งเรื่องราวสุดหลอนนั้นเกิดขึ้น หลังจากที่มีคนไปเจอรูปหล่อกุมาร เป็นเนื้อผสม ไม่ทราบชนิด สูงประมาณ2เซนติเมตร บริเวณฐานองค์กุมารมีข้อความระบุไว้ว่า พระอาจารย์กาหลง วัดเขาแหลม พุทธศักราช 2539 ถูกฝังอยู่ใต้โคนจอมปลวกเจดีย์5ยอด แต่ก็ได้มีมือดีมาขโมยรูปหล่อกุมารไป ต่อมาไม่นานได้พบกับชาวบ้านคนหนึ่ง มีอาการกระวนกระวายมาร้องไห้ ให้พระช่วยรดน้ำมนต์ให้ พร้อมบอกว่ารูปหล่อกุมารน่าจะอยู่บริเวณศาลเจ้าทางเข้าป่า เมื่อไปดูก็พบจริงๆ ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่า ชาวบ้านพบรูปหล่อกุมารอยู่ใต้โคนจอมปลวก เชื่อว่าไม่มีคนมาฝังไว้แน่นอน เพราะสภาพถูกฝังไว้ในดินจอมปลวกที่สร้างทับน่าจะนานแล้วหลวงพ่อเอาไปเก็บไว้ที่วัดแล้ว แต่มีคนขโมยไป แต่เหมือนถูกของทำเข้าตัว จึงร้องไห้นำกลับมาไว้คืน เชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์แน่นอน มีชาวบ้านบางคนเห็นกุมารหญิงอีกหนึ่งองค์อยู่ในจอมปลวก จะเห็นต่อเมื่อเขาอยากให้เห็น เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของโบราณสถานนะคะ เป็นเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวชมความงาม และความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ต่างๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การไม่ไปหยิบจับสิ่งของใดๆในสถานที่นั้น ไม่ว่าสถานที่ดังกล่าวจะมีเรื่องลี้ลับใดๆหรือเปล่า เพราะว่าจะถือเป็นการทำลายโบราณสถาน และอาจเกิดความชำรุดเสียหายได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ